คนเนาะ เอานอนอยู่ก็ไห้
สบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องน้อง oulongxan เด้อ มื้อนี้ก็สิเห็นแปลกหูแปลกตาได้หน่อยนึงเนาะทุกคนเนาะ อันนี้คือสภาพแม่ลูกอ่อนเต็มโตเลยเด้อ พอดีมื้อนี้ตุ้ยย้อยกับแม่จันบ่อยู่เนาะทุกคนเนาะ อู้ก็เลยต้องได้อุ้มออโต้แบบนี้เลย ออโต้ก็คือแบบให้งอแงคัดอยากให้แม่อุ้มเนาะทุกคนเนาะ เอาไปนอนอยู่ก็คือแบบว่าเอาไปนอนอยู่เปอยู่อู่ก็คือบ่นอน คันเอาแม่มาอุ้มเอาแบบนี้ก็คือแบบเซาให้เซางอแงแล้วก็สิหลับตานอนเนาะทุกคนเนาะ แต่พออู้เอาไปวางไว้เปเท่านั้นแหละก็สิตื่น พอดีมันฮอดตอนสวยแล้วทุกคน อู้ก็รู้สึกอยากเข้าแล้วเนาะ แล้วก็แบบว่าถ้าให้ลูกนอนลูกก็บ่นอนจักเทื่อ อู้ก็เลยต้องได้ใช้วิธีนี้เนาะ โดยการเจ้ลูกมาได้แล้วก็แต่งกินไปพร้อมเนาะ เมนูของเฮามื้อนี้ก็เป็นหยังไปบ่ได้นอกจากแกงปลาใส่ผักทุกคน เพราะว่าแม่ลูกอ่อนอย่างอู้ก็บ่ฮู้ว่าสิกินอีหยังหั้นนะทุกคน แบบคันถ้าสิกินแบบว่าอาหารทั่วไปเลย อู้ก็ยังบ่ทันอยากกินเทื่อเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าจะเฮ็ดให้แบบว่าอันอีตนลูกได้ย้านลูกเจ็บท้อง เพราะว่าออโต้นี่จะกินนมอู้เนาะทุกคนเนาะ ก็คือที่ทุกคนฮู้เนาะ ช่วงนี้อู้กับแม่จันกับโต้ยพากันเฮ็ดสวนผักอยู่หลังบ้าน ก็คือแบบว่าเมนูหลักๆหรือว่าเฮ็ดอีหยังก็คือส่วนหลายก็สิเป็นแกงผักคั่วผักหรือว่าเอาผักมากินกับออกกับป่นอันเดอสิเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าพวกเราพากันปลูกไว้อยู่หลังบ้านเอาไว้กินนี่ ออโต้ก็เริ่มงอแงเริ่มอยากให้อะทุกคน น้องอู้ก็ได้เอามาสั่นเฮ็ดแบบนี้อะทุกคน ก็จังค่อยสิแบบว่าเออเศร้าสิหั้นนะ ก็คืออยากอยู่นำแต่แม่เนาะทุกคนเนาะ อยากอยู่นำแต่แม่เฮ็ดหยังก็อยากให้นี่ ตอนที่น้องอู้พากย์เสียงนี้ทุกคนก็สิได้ยินเสียงออโต้อื้อๆๆๆหน่อยนึงทุกคน ก็คือแบบว่าจะเป็นแบบว่าฟีลแบบว่าติดแม่หั้นนะทุกคน ไปใส่ก็คือแม่อยู่ใส่ก็คืออยากอยู่นำแม่อยากกอดแม่อยากอันให้แม่เจี้ยหั้นนะทุกคน เว้าง่ายๆก็คือแบบว่าเออคือสิติดมือละประมาณนี้แหละ แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะทุกคนเนาะ อันลูกเป็นแบบนี้ก็บ่เป็นหยังแบบว่าติดมือเฮาก็บ่เป็นหยัง เพราะว่าเดี๋ยวจักหน่อยได้ใหญ่มาหน่อยนึงก็สิแบบว่าบ่อยากอุ้มแม่แล้วทุกคน น้องอู้ก็ยังแบบอยากอุ้มลูกคือกัน เป็นแบบนี้ก็ย่าเนาะ อุ้มกันไปแบบนี้แหละ ทั้งอุ้มกันไปแด่ทั้งแต่งกินแด่ทุกคน ชีวิตแม่ลูกอ่อนของแท้เลย คันถ้าผู้ใดติดตามน้องอู้มาแต่แรกๆเนาะทุกคนเนาะ ติดตามน้องอู้ตั้งแต่สมัยน้องอู้ไปฮับพี่อันแน่อยู่ตลาดเช้าพุ่นเนาะ ก็สิเห็นเรื่องราวชีวิตในน้องอู้ว่าป้าแบบติดตามชีวิตน้องอู้ตั้งแต่เป็นนักศึกษามาจนตอนนี้แบบมาเป็นมีลูกมีครอบครัวเป็นแม่ลูกอ่อนถึงขนาดนี้แล้ว ก็คือแบบว่าชีวิตน้องอู้นี่แบบว่าอันครบรถเลยนะ ผู้ใดติดตามชีวิตของน้องอู้ก็คือแบบเห็นตั้งแต่ตอนแบบว่าเป็นเด็กน้อยเป็นนักเรียนนักศึกษาเด้อพู้นเนาะทุกคนเนาะ มื้อนี้เฮาก็สิมาเก็บผักอยู่หลังบ้านเนาะผักที่น้องอูเก็บนี่ก็คือจะเป็นผักขมเด้อทุกคนเด้อน้องอูก็สิลกยานๆไปเนาะทุกคนเนาะแบบเฮาบ่ได้ลกแบบว่าเป็นหน้าตาไปหั้นนะลกยานๆไปมองใดที่แบบว่ามันออกแบบว่าหนาๆเฮาก็สิลกยานเอาไปกินหั้นนะทุกคนผักอันนี้ก็ปลูกไว้กินหั้นแหละว่าสิเอาไปขายก็คือสิบ่พอขายดอกเดี๋ยวจักหน่อยก็สิเอาให้สาวคูณสาวปีอันเด้อเพิ่นมาแล้วเพิ่นก็แบบว่าเอาให้เพิ่นกินเนาะเพราะว่าอันครอบครัวของน้องอูหั้นเพิ่นแบบเพิ่นก็มีไม่หยังเพิ่นก็เอามาให้เฮากินหั้นนะฉะนั้นแล้วเวลาเฮามีหยังเฮาก็เอาไปให้เพิ่นกินตอบแทนเช่นเดียวกันเนาะอันนี้ทุกคนก็สิเห็นออโต้เนาะทุกคนเนาะอากาศก็อยากร้อนหน่อยนึงน้องอูซอกอันคันห่มบ่เห็นทุกคนซอกคันห่มบ่เห็นก็เลยแบบว่าบ่ได้เอาคันห่มมากั้งให้ลูกซ้ำเนาะทุกคนเนาะสภาพก็สิเป็นประมาณนี้ทุกคนทางฟ้าวลกผักแด่ทางย่านลูกฮ้อนได้กับปานนั้นผักที่แม่จันปลูกนี่ก็แบบว่านี่ก็งามงามทุกคนแต่ปีนี้พวกเขาก็สิพยายามประหยัดเงินให้ได้หลายที่สุดทุกคนแบบว่าอันอีหยังที่แบบบ่จำเป็นเฮาก็สิแบบว่าอันบ่ซื้อนะทุกคนอีหยังที่แบบว่าพอเฮาปลูกกินเองได้ก็สิพยายามปลูกกินเองแบบอีหยังที่ประหยัดเงินได้ก็สิประหยัดเงินให้ได้หลายที่สุดเนาะเพราะว่าปีนี้หันรู้สึกว่าตั้งแต่มีลูกมาก็ค่าใช้จ่ายแม่หยังก็เพิ่มขึ้นหลายก็เลยแบบว่าเอออีหยังที่เฮาประหยัดได้เฮาก็ควรประหยัดเนาะคือตอนนี้ก็อันเรื่องนมคือกันเนาะน้องอูก็ให้อันออโต้หันกินนมแม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะทุกคนเนาะคันถ้าแบบไปซื้อนมให้ลูกกินนี่คือสิบ่ไหวทุกคนเพราะว่าออโต้น่ะก็กินหลายๆได้ทุกคน
ออโต้ก็บ่ยอมอยู่เนาะทุกคนเนาะเอานอนอยู่ก็ให้ ต้องได้เอามาเจีย เอามาเจียแล้วเซาแล้วก็สินอนคันคันเอาไปวางลงแล้วก็ให้ทุกคนก็เลยต้องได้เอามามื้อนี้พอดีแม่กับตัวย่อยบ่อยู่เนาะทุกคนเนาะแม่จันกับตัวย่อยไปเอาป่าอีกทุกคนมื้อนี้ก็เลยบ่อยู่พอจ้อยอะคาเวียกอยู่เทิงพุ่นน้องอู้ก็เลยได้เอาออโต้เนาะทุกคนเนาะเอาได้แต่งกินกินเองได้แม่หันแต่งกินไว้ให้อยู่แต่ว่าอู้หันอยากกินแบบแกงผักใส่ปลาฮ้อนๆหั่นนะทุกคนก็เลยได้มาเก็บผักอยู่สวนเนาะอันนี้เฮาก็สิค่อยลกๆแล้วก็เฮาก็สิย่อนเอาทุกคนย่อนเอาแบบแนวเล็กแนวละน้อยสินะก็เลยต้องได้เจ้ลูก <laughs> ออโต้อยู่นำแม่แบบนี้อยู่ในใดก็อยู่ทุกคนคันอยู่ผู้เดียวแล้วก็ให้ก็เลยต้องได้เจ้เอาได้เจ้เอาแล้วก็ได้เฮ็ดเวียกไปนำพอดีดีตั้งแต่อาบน้ำแล้วก่อนอาบน้ำแล้วแล้วก็ให้เลยก็เลยว่าได้เอามาอยู่นำทุกคนอดเอาเดี๋ยวก็สิใหญ่ละคันว่าแม่ตู้คันว่าแม่จันอยู่กับแม่จันเอาช่วยแต่ว่าอันนี้แม่จันบ่อยู่ก็เลยแบบว่าได้เอาเองแกงน้อยเดียวทุกคนเนาะแกงพอกินนี่ซื้อตัดออกพร้อมหาง ตัดหากออกพร้อม ไปล้างจังง่าย ลูกก็ต้องเอาเข้ากับพัดอยากกิน ฮ้อนแล้วฮ้อนแล้ว ฮ้อนแล้ว ที่เหลือเนาะทุกคนเนาะสิเก็บไปแกงให้หมดซะมื้อนี้ เอาออโต้นอนได้นะทุกคนเนาะ เมื่อกี้นี่โอ้ยสิเฮ็ดคลิปท่าเฮอนอนแนวเดอกับบ่นอน เอานอนวางลงอู้แล้วก็ให้ เอานอนวางลงอู้แล้วก็ให้ ก็เลยว่าเลยเอาเจ้ไปนำอะไรทุกคน พอดีเจ้เอาแล้วก็นอนนอนรับนั่นแล้วก็บ้านนี้แล้วก็ นอนอยู่ฮันน้องอู้ก็เลยมาแต่งกินกินข้าว วันนี้น้องอู้สิเฮ็ดแกงอันป่าใส่ผักเด้อทุกคนเด้อ แกงป่าใส่ผักแซ่บๆ ให้น้องอู้มาซอยหัวขิงหัวสีไข่ ใส่เผ็ดหน่อยนึงนะทุกคน ตำบัดนี้ อืม ตำเครื่องใส่ เราก็จะเอาเครื่องลงแล้วทุกคนเนาะ เครื่องที่เราตำเมื่อกี้นี่ เครื่องที่ เอาขิงหัวสิไคร้ลงไป ตามด้วยน้ำปลา แล้วก็เกลือเนาะ เราจะเอาปลาลงไปนะทุกคนเนาะ ไอ้น้องอู้อัน ขัวจัดการได้แล้วละเด้อ สิเอาผักลงไปทุกคน ผักธรรมชาติอยู่สวน แต่งกินยังบ่แล้วซ้ำทุกคน ตื่นละ วาย ตื่นละวะลูก อีแม่แต่งกินยังบ่แล้วซ้ำ อืม เออ อีแม่เอานมมากิน เออเออไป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  มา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  มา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  มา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  มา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  อยากกินนมอ่ะ อยากกินนมอ่ะ กินนมแล้วเอออ่า อยากกินนมแล้ว ออโต้จะกินนมแม่ล้วนร้อยเออนมแม่อ่าล้วนเด้อทุกคนเด้อร้อยเปอร์เซ็นต์เด้อเพราะว่าอู้ปั๊มปั๊มออกมาใส่ขวดนี้ให้กิน ออโต้เดี๋ยวนี้กะเดือนกับสิบมื้อทุกคนกะสิกินอ่า สิกินนมอยู่ประมาณเทื่อหนึ่งต่อสามออนทุกคน แซ่บบ่ แซ่บบ่ เฮ้ย กินนมแซ่บแท้ อืม นอนนอนเมื่อไรก็กินนมเนาะ น่าแซ่บขนาด สุกแล้วเด้อทุกคนเด้อ ผักก็สุกละ เบิ่งปลาคอ ผักก็หลายแฮง ตะเออะ โอ้ก่อนจะได้กินข้าวทุกคน ตัวย่อยกับแม่โบอยู่ไปอันเอาป่าทุกคนไปดูดหนอง อู้ก็เอาลูกมาไว้ไกลๆนี่แล้วก็เบิ่งลูกไปนำ ออโต้กับมืนตาเมาเมาอยู่นี่ คือออโต้นี่เริ่มแบบเห็นเห็นแจ้งนะทุกคนเริ่มเห็นเริ่มเห็นหุ่งแล้วก็เวลาผู้ใดมาหยอกก็สิแนมแนมซอแล้วก็เริ่มลมเป็นเริ่มอออเป็นนะนะลมอออเป็นแล้วก็เริ่มแบบว่าอัน เขาเริ่มมาจากไหนวะ แบบว่าเริ่มติดผู้นั้นผู้นี้แล้วสินะเริ่มติดแม่สินะคณะแบบ อยู่นำแม่สองคนก็คือต้องแบบว่าได้อยู่กับแม่จังซี่นะแบบแม่ไปน้อยนึงก็สิให้สินะ คันอยากนอนนี่เริ่มอยากนอนแล้วเนี่ย เอาไว้ไกลๆเนี่ย จะค่อยเห็นว่าเป็นอะไร อืมแซ่บผักกาดเนี่ย น้องอู้ก็ไปเก็บผักอยู่หลังบ้านเลยทุกคนมาแกงใส่ มีปิ้งหมูด้วยมีปลาด้วย ชีวิตแม่ลูกอ่อน
ถ้าผู้ใดติดตามน้องอูมาแต่แรกๆก็จะเห็นนะว่าแบบติดตามตั้งแต่น้องอูเป็นนักศึกษา เป็นนักเรียนอายุสิบแปดปี จนเดี๋ยวนี้จนมามีลูกนึงละ ชีวิต oulongxan มาฮอดจุดเนี้ยทุกคน แซ่บๆ อุ้ยเป็นคนมักกินแกง เวลากินข้าวมีแกงฮดมีแกงแบบหูกนะ คือแซ่บแซ่บ ถ้าให้ออโต้นั่งเป็นกว่า บางเทื่อสิพาออโต้กับแม่จันพ่อจ้อยไปลิ้นไทยไปลิ้นทะเล แต่ต้องให้ออโต้นั่งเป็นก่อน ให้ง่ายจักหน่อยก่อนทุกคน โชคดีแต่ว่า อัน ซื้อรถมาใหม่ตัวนิสสันเนี่ย เขาไปผ่อนก็จริงแต่ว่ามันเอาข้ามไทยได้นะทุกคน ทีแรกยังอุกใจอยู่โอ้ยเอาข้ามไทยบ่ได้เพราะว่ามักไปไทยมาไทยตลอดไปซื้อเครื่องซื้อของสินะ จักน้อยเดือออโต้เนี่ยจักน้อยก็สิได้ข้ามไปซื้อเครื่องอยู่พุ่นละเนี่ย ต่างไปลิ้นหาไอ้วันไอ้โรดแด <laughs> พอไปหาแม่นอจ้ะ แพมพ่อแพมเพิร์ดไม่อย่างกับซิหมดละ เมื่อเวียงกลางเดือนเกินกลางเดือนหน้าเนี่ย ได้เมื่อเวียง จะไปซื้อแพมพอกแพมเพิร์ดซื้ออย่างมาไว้ให้ออโต้เลย แซ่บจ้ะ กินข้าวแล้วนี่ก็ซื้อมาเขา ท้าแม่จัน เฮ็ดเวียกเหือนนึงเขาท้า บ่แน่ใจว่าสิมาจักโมง แม่จันพอใจก็ดีใจ อันตั้งแต่มีออโต้เข้ามาในในครอบครัวนี่คือว่าแบบ ครอบครัวคือสิ่งมีสีสันมีร่าเริงเนาะทุกคน พอจ้อยก็คือว่าร่าเริงอยากไปหันไปนี่ แซ่บสุดๆเลย เอาล่ะทุกคนเนาะคันถ้าใครมักคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้น้องอู้เลยเด้อเดี๋ยวน้องอู้กินข้าวแล้วก็เอาลูกก่อนเอาตัวเก็บสิให้ละ <laughs> บ๊ายบาย